พบกับผมอีกแล้วนะครับช่างฝ้ายมื้อนี้ไดเรกไดเรกก่อนที่จะเป็นเครื่องคอมมอนเรลนะครับนี่มาเบิ่งไดเรกลูกค้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 15W40 เลอาครับพร้อมกรองเครื่อง ทำการถ่ายน้ำมันเก่าออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปรุ่นนี้ใส่อยู่ประมาณ5ลิตรนะครับ5ลิตรกว่าๆเดี๋ยวเรามาทำการเติมน้ำมันใหม่ลงเลยนะครับแกลลอนนี้เป็นแกลลอน6ลิตรนะครับแต่จะเติมเบื้องต้นกะประมาณ5ลิตรซะก่อนหลังจากที่ลั่นเครื่องไว้ประมาณ5นาทีนะครับพักไว้5นาทีก็จะมาเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ระดับที่มาตรฐานพอดีก็นี่นะครับจุดที่2ข้างบนนะครับเห็นบ่เป็นน้ำมันเครื่องขึ้นมาหอดปลายๆนะครับระหว่างนิ้วอันนี้คือระดับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับพวกเครื่องไดเรกก็เติมได้นะครับ น้ำมันเครื่องที่เครื่องไดเรกก็ใส่ได้ใส่ดีคือกัน 15W40 เลขไมล์คันนี้เกือบๆ 300,000 โลนะครับแนะนำให้ใส่เป็นเบอร์ 40 นี่แหละสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เข้ามาสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อย่างนี้น้ำมันเฟืองถ่ายมีนะครับสามารถสอบถามได้ครับผมขอบคุณครับ